ขอญาติโยมทั้งหลายจงพินิจพิจารณามีสติปัญญา แล้วก็สิ่งที่อาตมาอยากให้กลับอยากจะให้ในสังคมไทยกลับมาก็คือ ระบบจริยธรรมและก็คุณธรรม ก็เพราะว่าระบบคุณธรรมจริยธรรมไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น หลายๆเหตุการณ์ในประเทศไทยมันก็บ่งบอกถึงความตกต่ำทางด้านจริยธรรมคุณธรรม ในประเทศไทย ดังนั้นอาตมาอยากจะให้ มีการฟื้นฟูเรื่องการสอนคุณธรรมจริยธรรม และก็วิชาศีลธรรมในโรงเรียน ในมหาวิทยาลัย นะ นักการเมืองก็ควรจะมีความรู้ดีรู้ชั่ว คนเราในที่สุดแล้วเนี่ย ไม่มีใครที่จะหนีกฎแห่งกรรมได้ ไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ อาตมาพูดอยู่ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ กฎที่ยุติธรรมเสมอไม่ใช่กฎ ของศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่กฎของศาลฎีกา ไม่ใช่กฎของศาลอุทธรณ์แล้วก็ไม่ใช่กฎของศาลชั้นต้น สิ่งที่ยุติธรรมที่สุดนั้นก็คือกฎแห่งกรรม